สวัสดีนักเรียนทุกๆคนเลยนะคะสำหรับชั่วโมงนี้นะคะก็เป็นชั่วโมงสุดท้ายแล้วนะคะ ชั่วโมงนี้นะคะคุณครูเนี่ยก็จะทำการสรุปบทที่ 3 ให้กับนักเรียนนะคะ สรุปบทที่ 3 ก่อนสอบนะคะ บทที่ 3 ชื่อว่าอะไรนักเรียน บทที่ 3 ก็คือ แรงโน้มถ่วงของโลกและตัวกลางของแสงนะคะ ให้นักเรียนนะคะตั้งใจฟังที่คุณครูสรุปนะคะ แล้วก็อย่าลืมทบทวนแบบฝึกหัดในหนังสือด้วยนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้เราก็จะสอบท้ายบทแล้วนะคะเรามาดูเนื้อหาแรกก่อนก็คือ แรงโน้มถ่วงของโลกนะคะ แรงโน้มถ่วงของโลกคืออะไรเอ่ยนักเรียน คืออะไรเอ่ยนักเรียนยังพอจำได้ไหมคะ แรงโน้มถ่วงของโลกก็คือเป็นเรื่องที่ไม่ยากใช่ไหมคะ เป็นเรื่องง่ายที่สุดสำหรับนักเรียนเลยก็ได้อะแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะ ก็คือแรงที่ดึงวัตถุนะคะ หรือสิ่งของต่างๆนะคะ เข้าหาจุดศูนย์กลางของโลกนะคะ โดยที่จะมีผลทำให้วัตถุทุกชนิดนะคะ ตกสู่พื้นเสมอนะคะ ใครเอ่ยที่เป็นคนค้นพบแรงโน้มถ่วงของโลกนักเรียนก็คือ เซอร์ไอแซค นิวตันใช่ไหมคะ ที่เขาเนี่ยไปนั่งทำงานอยู่ที่ใต้ต้นแอปเปิลใช่ไหมคะ และอุปกรณ์ที่ใช้ในการวัดแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะ ก็คือเครื่องชั่งสปริงนะคะที่ตำแหน่งเดียวกันบนโลกนะคะ แรงโน้มถ่วงของโลกที่กระทำต่อวัตถุต่างๆนะคะ จะมีค่าเท่ากันนะคะ แรงโน้มถ่วงของโลกเนี่ยทำให้เกิดอะไรได้นักเรียนทำให้วัตถุของเราเนี่ยมีน้ำหนักนะคะ ซึ่งแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะ ที่กระทำต่อวัตถุเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับมวลของวัตถุและระยะห่างจากจุดศูนย์กลางของโลกนะคะ มวลของวัตถุนะคะก็จะแบ่งเป็นวัตถุที่มีมวลน้อยกับวัตถุที่มีมวลมากนะคะ ถ้าวัตถุที่มีมวลน้อยนะคะ แรงโน้มถ่วงของโลกที่มากระทำต่อวัตถุก็จะมีค่าน้อยทำให้มีอะไรนักเรียนทำให้มีน้ำหนักน้อยนะคะ แต่ถ้าวัตถุที่มีมวลมากนะคะ แรงโน้มถ่วงของโลกที่มากระทำนะคะ ก็จะมีค่ามากนะคะทำให้วัตถุของเราเนี่ยมีน้ำหนักมากใช่ไหมคะมวลมีหน่วยเป็นอะไรเรียน มวลมีหน่วยเป็นนิวตันหรือกรัมนักเรียน มวลมีหน่วยเป็นกรัมหรือกิโลกรัม แต่น้ำหนักที่เกิดจากแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะ จะมีหน่วยเป็นนิวตันนะคะ เรียนจำได้ไหม และสุดท้ายนะคะ ระยะห่างจากจุดศูนย์กลางของโลกนะคะ ถ้าวัตถุเนี่ยอยู่ห่างจากจุดศูนย์กลางของโลกมากนะคะ แรงโน้มถ่วงของโลกที่มากระทำต่อวัตถุก็จะลดลงนะคะ ต่อมานะคะมาดูเรื่องที่2นะคะ ตัวกลางของแสงนะคะ ตัวกลางของแสงนะคะจะแบ่งเป็น 3 ประเภทด้วยกันนะคะ ก็คือตัวกลางโปร่งใส ตัวกลางโปร่งแสง และวัตถุทึบแสงนะคะ โดยที่ตัวกลางโปร่งใสเนี่ย คุณสมบัติก็คือยอมให้แสงนะคะผ่านได้ด้วยดีนะคะ ตัวอย่างเช่น กระจกใส น้ำ แก้วใสนะคะ ต่อมาดูตัวกลางโปร่งแสงนะคะ ก็คือ วัตถุประเภทนี้ก็คือจะยอมให้แสงผ่านได้บางส่วนเท่านั้นนะคะ ตัวอย่างก็อย่างเช่น กระจกฝ้า ขวดแก้วสีชา ควันนะคะ หรืออาจจะเป็นหมอกนะคะ หมอกก็เป็นตัวกลางโปร่งแสงนะคะ และสุดท้ายเลย วัตถุทึบแสงนะคะ วัตถุทึบแสงก็คือไม่ยอมให้แสงเนี่ยผ่านได้เลยนะคะ ตัวอย่างก็อย่างเช่น กล่องลัง แผ่นไม้ กำแพงบ้านนะคะก็จบแล้วนะคะสำหรับบทที่ 3 นะคะ ยังไงนักเรียนก็อย่าลืมทบทวนบทเรียนนะคะ พรุ่งนี้เจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ